สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับฟอร์ดช้างนุ้ยนะคะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดพระประแดงนะคะ วันนี้นะคะนุ้ยมีรถมาแนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นเจ้าตัว สี่ ประตูยกสูงนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะ และราคาถูกมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นรุ่น สี่ ประตู เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ตัวนี้จะมีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้นนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวชุดแต่งเลยนะคะ ว่าคันนี้นะคะนุ้ยได้แต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้านะคะ กันชนหน้าทั้งชิ้นตัวนี้จะเป็นสีเดิมนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถหมดเลยนะคะสำหรับเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ และในส่วนของตัวกระจังหน้าตัวนี้นุ้ยได้เปลี่ยนเป็นตัวฟอนต์ตัวหนังสือ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นตัวหนังสือสีดำนะคะ ตัดขอบด้วยสีแดงนะคะ ในส่วนของกระจังหน้าจะเป็นแบบตะแกรงรังผึ้งนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟสิวนะคะ สามจุดนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีส้มนะคะ ในส่วนของไฟสิวมีทั้งสีขาวและสีส้มนะคะ อันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะ และสำหรับตัวไฟหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ นุ้ยได้ใส่ตัวครอบไฟหน้าให้กับลูกค้านะคะ อันนี้เพื่อเพิ่มความคมนะคะ ให้กับตัวไฟด้านหน้านะคะ และไฟหรี่ด้านนี้นะคะ จะเป็นสีส้มนะคะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ตัวนี้นะคะ เรามีช่องนะคะสำหรับการอัปเกรดนะคะ ติดตั้งตัวไฟตัดหมอกเพิ่มให้นะคะ ถ้าลูกค้านะคะ อยากอัปเกรดเพิ่ม อันนี้ก็แจ้งทางนุ้ยมาได้เลยนะคะ และด้านล่างนะคะ จะมีตะขอลากจูงนะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะคะ ที่มาจากโรงงานเลยนะคะ หนึ่งจุดนะคะ ในส่วนของตัวคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะคะ แบบมีหมุดนะคะ ตัวคิ้วล้อนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าจะหลุดนะคะ เราได้ยึดเจาะกับตัวรถนะคะ ด้านล่างนะคะ แล้วก็ยิงด้วยกาวซิลิโคนนะคะ ตัวนี้จะเก็บงานอย่างดีเลยนะคะ และสำหรับตัวแม็กยางนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กขนาดขอบ สิบหก นะคะ เป็นแม็กลายยอดฮิตเลยนะคะ ลายดอกไม้นะคะ มาพร้อมกับตัวยางมอนเตอร์นะคะ สเปคยางจะเป็น สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ ตัวนี้เป็นยาง เอ ที นะคะ สามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยนะคะ และตัวแก้มสัญลักษณ์ด้านข้างนะคะ จะเป็นสีดำด้านตัดดำเงานะคะ แล้วก็มีคำว่าเทอร์โบนะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นเทอร์โบแบบแปรผันนะคะ ตัวนี้ก็คือรอบจะมาเร็วนะคะ เวลาเร่งแซงนะคะ ก็คือมาตามที่เราเหยียบเลยนะคะ และสำหรับตัวกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมตัวไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้มีมาให้เลยนะคะ ในส่วนของตัวเลนส์กระจกก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ และสำหรับตัว Next Gen นะคะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นปรับไฟฟ้าให้แล้วนะคะ ในส่วนของตัวฟิล์มนะคะ นุ้ยติดเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีให้กับลูกค้านะคะ พร้อมกับตัวคิ้วกันสาดนะคะ ติดให้ทั้งหมด สี่ บานเลย ตัวเบ้ารองมือเปิดค่ะ อันนี้จะช่วยกันรอยนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลยเวลาที่เราเปิดปิดประตูนะคะ สำหรับลายสติกเกอร์ด้านข้างนะคะ ตัวนี้นะคะนุ้ยมีให้ลูกค้าเลือกมากกว่า สี่สิบ ลายนะคะ ถ้าหากลูกค้าอยากเพิ่มเติมนะคะ รายละเอียดใส่เข้ามา อันนี้ก็แจ้งนุ้ยมาได้เลยนะคะ สำหรับตัวราวหลังคานะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะคะ ในส่วนของราวหลังคานะคะ เราไม่ได้เจาะกับตัวรถนะคะ เราจะติดด้วยกาว สาม เอ็ม นะคะ แล้วก็ยึดด้วยตัวซิลิโคนนะคะ ไม่แนะนำให้ขึ้นไปโหนหรือรัดของนะคะ อันนี้เราติดเพื่อความดูสปอร์ตและสวยงามนะคะ ตัวนี้นะคะนุ้ยได้ใส่ตัวครอบฝาถังนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ฝาถังน้ำมันของเราจะเป็นแบบ pop-up นะคะ แบบนี้นะคะ ในส่วนของเชื้อเพลิงนะคะ รองรับดีเซลนะคะ บี เจ็ด บี สิบ และ บี ยี่สิบ นะคะ การล็อกฝาถังน้ำมันนะคะ ใช้ตัวล็อกตัวเดียวกับการล็อกรถที่ด้านในนะคะ มาที่ตัว roll bar ค่ะสำหรับ roll bar ตัวนี้เป็น roll bar แขนยาวนะคะ เป็นแบรนด์ Outlander นะคะ มาพร้อมกับตัวหูจับนะคะ แล้วก็จุดติดตั้งตะแกรงเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ลูกค้าออกไปแล้วสามารถติดตั้งตะแกรงเพิ่มเติมได้นะคะ มาที่ด้านหลังเลยค่ะ สำหรับไฟท้ายนะคะนุ้ยได้ใส่ตัวครอบไฟท้ายให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะคะ ในส่วนของฝาท้ายตัวนี้ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ จะอยู่ที่ฝาท้ายแล้วนะคะ และคำว่า Ranger นะคะ ในรุ่น Next Gen จะเป็นแบบปั๊มนูนนะคะ เดี๋ยวนุ้ยพาไปดูภายในนะคะ ของเจ้าตัวสี่ประตู เอ็กซ์ แอล Plus กันค่ะ สำหรับภายในนะคะของเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ อันนี้นะคะก็คือกว้างขวางมากๆเลยนะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ เบาะเดิมๆนะคะ ที่มากับจากทางโรงงานนะคะ ข้อดีของตัวเบาะผ้านะคะ จะช่วยระบายความร้อนนะคะ ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เวลาที่เราจอดรถกลางแดดนะคะ ในส่วนของหน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอแบบดิจิตอลแล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ตัวนี้นะคะ สำหรับหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะคะ และยังมีระบบ Ford Pass Connect ของเราด้วยนะคะ และด้านล่างนะคะ จะมีช่องต่อสาย ยู เอส บี แบบ Type A และ Type C นะคะ ตัวนี้มีมาให้ก็สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะนุ้ยพาชมรอบคันนะคะ เจ้าตัวสี่ประตูรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะสนใจนะคะ กระบะยกสูงนะคะคันนี้นะคะ ราคาไม่สูงมากแล้วก็ใช้เงินออกรถไม่เยอะด้วยนะคะ สามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า หก สอง หก เก้า เก้า สอง นะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะทิ้งเบอร์และ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ในคลิปด้วยนะคะ และสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะนุ้ยมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงหน้าบ้านเลยนะคะ และลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะคะ ช่อง Ford ช้างนุ้ย Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ